เอา
เงินซ้ำนี่
เอา
เอาหมดแล้วนี่ เงินซ้ำนี่ซื้อขี้หมากินบ่อิ่ม มึงจะบ่ไป มึงให้กูบอกซะก่อนว่าสิไปหรือบ่ไป หรือมึงใจเย็น
มีถอด
เฮ้ย มีผ่านหมูขาดนี้เลยเว้ย
นับหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เทส
เงินซ้ำนี่
พูดสองเขาอยู่ มึงไปดิ สองเขาอยู่พุ่น
เอา เห็นอยู่ เห็นอยู่ เห็นอยู่
เออ ไม่เรียกว่าสอนเออ เรียกที่นู่น เงินซ้ำนี่ มึงว่ากูมีบ่ ซื้อขี้หมากินกูอิ่ม มึงมีหลายกว่านี้ บอกเท่านี้เด้อ มึงจำได้อยู่บ่ตอนนี้
ซ้ำนี่
โอ้ย ไปให้บักญี่ปุ่น ไปให้
มึงไปหากล่องมา
เออ ไปให้บัก มึงจะไปหากล่องเขาก็ตายอยู่ มึงเนี่ย
มึงไม่ได้กล่องก็สิจัก
มึงเนี่ย มึงเชื่อกูกำกับนี่มันยังอยู่นี่ เชื่อกูกำกับนี่มึงเลยไม่ได้ให้ว่าสอ
ล้างดีนะหัวหลานเลย
เดี๋ยวบอก
มึงเว้าที่เราไม่ยัง
เออมาดิ
โอ้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮา โอ้ย กับ FC ทั้งหลาย
บ้าหู มึงก็รายงานตัวที่มึงก็บอกที่เรา
ไผครับเนี่ย ไผครับเนี่ย
บ้าหู สั่ง บ้าหู
บ้าหู
อะไรก็ได้ บ้าหูครับ แม่งเขียนคือสาธิตตายต่ำเดี๋ยวนี้คือทุบ
บ้าหูก็เป็นแน่เนี่ย
สาธิต สาธิต
เบิดจังเดียวเนี่ย
ผมเห็นแบบสาธิตตายต่ำ
บ้าหูมันจังเดียวเลย
บอย แล้วเขาเนี่ย เขาเบอร์สาธิตนะครับ
กินครับ บ้าหูเขาเบอร์สาธิตตายต่ำเขียนที่ละ
เขาเบอร์
สาธิตตายต่ำที่ละ
กินกาแฟหลายโพดครับ
บอกคือสาธิต
กินกาแฟหลาย
ดีด ดีดครับมึงว่า
เออ
ดีด ดีด
อาการเป็นแน่นอน คนกินกาแฟหลาย
กินกาแฟหลาย บอกให้บุ
โอ้ย
บ้าหู
กล้ากล้าพี่น้องเลย
น้ำท่อมเหมือนกัน ห้ามกินน้ำท่อมอ่ะ
เออ
มันดีด
ห้ามกินครับ
ไปแบงคือห้ามกิน
กินแต่กาแฟ
มันดีด
มันดีด
พี่จะไม่ล่ะ เรื่องข้าว
นี่ นี่ นี่
มันดีดีตัว
อันนี้นะครับนี่
โอ้ย หมูบ่ตายมาขา
น้อง งัวหน่อย งัวหน่อย บัดนี้เมนูงัวหน่อยเด้อครับเนี่ย บ่ได้ไปไต่หนู
อย่าลงเถอะ อายคน ตัด
บ่ เขา บ่ เขาเฮ็ดอิหยังก็ว่า
กินเอาบ่เขา เอ้ย เปิ้นเอาลงนี่บ่เห็นบ่
นี่ ตัวเราลงนี่ครับ
นี่ครับ ซอยตุ่มครับ อีสานบ้านเฮานี่นะครับ
โอ้ย งัวหน่อยออกมา งัวออกมาแล้วมันอันนี้เด้อพี่น้อง บ่ได้ว่าอันนั้นเด้อครับ
โอ้ย มีไผกินอยู่บ่
คือออกมาแล้วน้ำคำมันเข้าในหัวดังแล้วมันออกบ่ได้เลยครับ แล้วตัวใหญ่โพด
มึงขอเบอร์ เอาดีๆ มึงสิขอเบอร์ซะ มึงสิเป็น
นี่ บรรยากาศ FC เฮา
มึงสิขอเบอร์สาธิตตายตำหรือขอเบอร์บักแจ๊ด มึงแบบ อู้ แจ๊ด หาที
ผมมาดิ
ลูกวัว
<laughs>
ต้องขี้เจ้า
บักนี่
ถอนขนขั่ว
เจ้าอย่าหวัง
เจ้าอย่าหวัง
แต่ว่าบักถอนขนขั่วที่อันตรายกว่าหมู่
บางทีเจ้านี่เจ้าอย่าหวัง
เอ๊ะ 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 นั่นก่อนนี่
บ่
เอ๊ะ เอ๊ะ อีหยังก่อ
กูถามเลย ใหญ่ให้ก่อน
ออกกล้องนะพี่ ต้องให้มันดังกันบ่
บ่
เรียนกล้องเองอีก
อู้ อย่าถ่ายเขาหลาย เปลืองน้ำมะพร้าว ที่นอน บอกที่นอน แต่งหน้าแต่งตาแล้วเอาลงเด้ มาตาสัง
ดอกบัวให้คนไปเก็บอยู่
มาตาสังเด้ แต่งหน้าแต่งตาแล้ว
เอายังคือขาวพวกอยู่
ไม่ เดี๋ยวลงเลย
เลี้ยวไปหมดเลย
เอารับไฟกันได้
เดี๋ยว
อุ้ย หน้าเจ้าคือใสแท้ครูบา
มีแล้วหน้าเจ้านวลสว่างปานดวงอีเกือ
หน้าใสไร้สิว
โอ้ ใช่เหรอ แนวมัด
สไตล์เกาหลี
กูนั่นตายอยู่
สไตล์เกาหลี
เมียเห็นจนหลงหมดเลย
อู้ เมียหลง
เมียหลงเลยเดี๋ยวไป
โอ้ เขาใส่อีหยังวะ
บ่จ้ะ
เขาใส่อีหยังคือขาวทันตาดีวะ
ใส่หยังก็ใส่ แต่กูขอหูสองข้างกูจะแกะ
เอาจังซั่น
ใส่หยังก็ใส่ แต่ว่าหูสองข้างกูจะไปแกะส้มเมส้มให้บอยหมูอยู่
ดูดีๆเด้อ
เอ้ย เพื่อพลังดีบ่จ้ะ ข้ากูหูสลามมาดิ
โอ้ มันต้องให้เมียเพิ่นเบิ่ง
ขาวทันตา
อันนี้กล้องกู
โอ้ย ตายเอา เดี๋ยวมึงตาย โอ้ย
มันก็ได้กินอยู่บ่อย่าง
แคปชั่นของเพิ่น แคปชั่นของเพิ่น
หูมันก็หูฉลามตัวนั้นสิแซ่บกว่ากัน
โอ้ย สู้หูมันบ่ได้หรอก หูไฟ หูไฟบ่ได้กินง่าย
มันสิได้เอือบอยู่เว้ย เอือบอยู่
เทียบบ่แท้ตาย บาดกูเนาะ
ปรึกษา ปรึกษาอยู่ ปรึกษาอยู่
เด็กๆ หยุดไปก่อน หยุดไปก่อน
เออ เอา กูหยุดอ่ะ กูหยุดอ่ะ
เอาลงเลย
เอาแค่นี้เลย
ปรึกษาแนวเลย
อิหยังก็
คนว่าบักสองคนมันออกจากคุกมา แม่นไผจังวะ
เออ โอ้ย ไม่ออกที่คลิปอะ
แต่ว่า
ซ่องยังซ่อง
ที่มันแหกคุกกันบ่
แต่ว่าเขาว่ามันออกมาผู้หนึ่งเนี่ย
เป็นถึงตีนเลยเนี่ย
เอาเฮ็ดมึง เอาเฮ็ด เฮ็ดท่าทางมึงเป็น
มันจะวิดปีนี้เลยเว้ย
เอาอยู่ในคุกอีเลย
เป็นแต่บ่ฮอดปีใหม่
ปีใหม่ไม่ใช่กันเลยเว้ย
อย่าบอกนะว่าเพลงนี้ซุ่มซน พวกผมเกิดในซุ่มซน ในซุ่มซน เพลงฮิปฮอปก่อนน่ะ
บ่แม่น
เพลงหยัง
โอ้ย แบบมันนั้นเดี๋ยวจะหน่อยขี่รถมา
เออ
เรื่องของเขา
เออ
หมอดอกฟาด
เออ
มึงเอาไปเคลียร์ มีคนเอาไปเคลียร์เลย
โอ้ กูยังไม่รู้
เออ
มึงเห็นกูเขาไปเคลียร์
มันเฮ็ดจังไงบัดนี้
เอาบ่วงมาหน่อย
เออ เดี๋ยว ที่นู่น เอาก่อนปอนมา
เอ้ย
แจ๋ว มาหากองคั่วแจ๋ว
โอ้ย เอิ้น เอิ้น มึงมันวางแผนไว้ซ้ำแล้ว พูดกว่าเราเนาะแบบมึงยันเตะ
กูสิร้อยผ้าห่มไปเสี่ยงอยู่ มันนอนหนาวอยู่นี่
ก็มันเตรียมมานอนผ่านเลย
ผ้าห่ม
วางแผนไว้แน่นอนอยู่อะ
ผ้าห่มเรียกว่าหมาบักหมูเอาไปนอนน่ะ
เบิ่งอันไหนอีก
กูสิเบิ่งให้มันคือ
เอ้า
เอามึงกดเข้าไปเบิ่งติล่ะ ผู้ใด
เออ
FC
เจนมันคือว่าซั่น
อู้ แต่เบิ่งนี้ก็หล่อ มันเป็นจั่งใดเมียอยู่เลย คันเนื้อคู่มันบ่ตายซะก่อน คันบ่ได้เนื้อคู่มันบ่ตายในเมียได้นี่
บ่เอาคำเขาผู้ดังเว้ย
คำเขาผู้ดังตายนะกู เข้าไปเผาเข้าไปย่างกินอะ
มันเฮาตัวเข้าขั่วเลยเว้ย โอ้ย ใส่ครีมหยังขาวทันใจแล้ววะ
ถ้าปลูกขาวกลับ
เนี่ยลงเลยนี่ สมุนไพรส่วนหมวย
โอ้ โฆษณาเขาเลยเนี่ย เอาโฆษณาก่อน โฆษณาก่อน
ไปบ้านใหม่นะประจักษ์นี่
บ่เฮามาสร้างแทนเมื่อกี้
บ่ทานบอกว่า สันยามมื้อแลงบ่ได้ ย่างไปเรื่อย สร้างหมอเที่ยงคืน ย่างไปเรื่อย สร้างหมอเที่ยงคืน
มันคือเอาไปไว้ไกลเด้อันนี้
ย่านเตะมาผม
เอาไปเสี่ยง
วางแผนเลย
พูดแต่ว่าหน้ามันใสเหรอ
กินเนื้อลิง
เฮ้ย หน้าใสเนี่ย เอามีดมาขูดเห็นเด็กกว่านี้ สามตัวตรงเลย หน้าใส หน้าใสไร้สิวขนาด
เฮ้ย อู้ เอามาทางหัวขวดนี่นี่มึง เออ เบิ่ง
เปิดแม่
เออ หัวขวดไปยัง
ลืมข้าวเฮ้ย
หัวขวดมัน
ลืมข้าว
อู้ ลืมข้าวไปเฮ้ย บ่ข้า มึงถ่าย มึงถ่าย มึงถ่ายอยู่บ่
ตอมตอม
วางกันเลย
ไปบ่
โอ้ย
กูพาไปหมดเลย
ฝากมือให้วางกันเลย
อิหยังก่อน
นี่ว่า เพลงอีหยัง ไผเป็นจังมึง
สิล่ะ
เพลงอีหยัง
พี่กายเดี๋ยวไม่ได้ถือตีน
เออ ที่มันยังอะ
มันออกจาก สภ. อะไรบัด
เออ เนาะ นอชอใส่บุ
สภ. สิงใหม่
บ่แม่น
โอ้ย อย่างนี้นี่แล้ว
บัวมันเฮ็ดจังได๋ เอ้า มันเฮ็ดจังได๋ มันอยู่จังได๋ มันนั่ง
เออ
ท่าทางของมัน มันนั่งเฮ็ดจังได๋ เอ้า
แล้วแต่นะเพียงเพิ่นเรียกกูได้เบิ่ง มันเฮ็ดจังได๋
ไปเดือนสิเตี้ย
โอ้ พอเฮ็ดไฟลุกขึ้นหน้าข้าง
บัวมึงอยู่เดือนสิเตี้ย เขาเฮ็ดจังได๋ เอ้า
เกือบเข้าตามึง
เอาแม่นเฮ้ย ผู้ดิบน่ะ
เพิ่นน่ะ
บักก็ไฟนี่ก็ได้
ว่าสองความตรงนี้ยังขนาดบักห่านี่
เบิ่งสายไฟ
ตายเนาะ
เฮ้ย บอกให้จังไหนเอา
นี่แหละครับบ้านเฮา ก็ส่ำบ้านเฮานี่ล่ะ
คลิปที่ตัวว่าเขาเฮ็ดจังไหนหมอ มึงลองเฮ็ดมึง เอา มึงยกที่ล่ะ มึงยกซะก่อน มึงเฮ็ด มึงอยู่ไว้นะ เอายก ยกก่อน ยก
ตัวเล็กมันเคยเบิ่ง
เออ บ่ เอา
เอาก็ เอา มันลักษณะแนวใด มันเต้นแนวใด
บ่ มึงขอ
เออ กูจะ เออ คือกันอยู่
เออ มันเต้นแนวใดก็อันนี้แน่ติ
บ่ มึงเป็นเงาเสียงสาธิต เอาเฮ็ด
เออ
เสียงสาธิต
เออ มันเฮ็ดจังได๋ซั่น
เป็นเงาเสียงสาธิตให้กูมื้อนึง
อ่ะ จัด จัด สาธิตตายตาม โอ้ มึงอย่า อันนี้ ไหน
สาธิตตายตาม
คือจังเวียแบงเงินว่ามึงขี่มา
เออ
เออ เอา มึงลุกขึ้น มึงลุกขึ้น กูนั่งอยู่
เฮ็ดหน้ารากให้ติ เฮ็ดหน้ารากนำให้ติ
มันจะเป็นอยู่ เอา เฮ็ดจังได๋
เออ เอาซะก่อน เอาซะก่อน คอแห้ง
เอา ไปเฮ็ดจังได๋ เอา มันเฮ็ดจังได๋ เออ สวัสดีครับ
บ่ลูกโตบาดเนี่ย
เขา ซ่องเขาน่ะ เอา เขาอยู่ซ่องเขา
เออ เขาซ่องเดียว
ซ่องเขา ย่างไป
เออ
อ่ะ มันเฮ็ดจังได๋ก่อน
เอา กูมา เออ เออ
เนี่ยน่ะ
แค่นั้น แค่นั้น
บ่
บ่มีเรื่องหยัง
เอาทงบ่เอาไฟ
เออ
เสีย บอกไปเฮ็ดแบบสาธิตน่ะ บอกใส่ก่อนก็คือสาธิต
ตัวไหน
เอาลงช่องมันได้ยอดได้ มันก็ได้กินอยู่ เออ สวัสดีครับ มันก็บอกเออยังอยู่
เออ สวัสดีครับ
สาธิต แบบสาธิตเด้อ แบบสาธิตสายตาม
แม่นน้องนึกมันอายเนี่ย
เป็นหยังกันกับสาธิตครับ เอา อ้ายจะเป็นหยังกับสาธิต จะเป็นหยังกับสาธิต
อ้ายเพิ่นครับ
อ้ายสาธิตบ่เนี่ย
ก่อน เออ จะเป็นหยัง เป็นหยังกับสาธิตครับ อ้ายจะเป็นหยังกับสาธิต
เป็นอ้ายมั้งครับ
บอกที่ละก็บอก
เวียนหนักก่อนมาเลย
ว่าเอานี้จากข้างมือสาธิต นี่ครับ
เออ สวัสดีครับ
ไอ้มี 10 บาท เอาซื้อแข็งนี่
บอกมึงลองบอก มัน
เอา จะไหนก่อน จะไหนก่อน
ยากเลยกูอะ
มึงย่างไป มึงเฮ็ดคือสาธิตไป
เออ เออ
ให้หมอสอ
เออ นี่ ผู้รับอยู่พี่
เออ
เออ เอา พี่เป็นผู้รับ เอา
ส่งมาพี่ ส่งมาพี่นี่
เป็นผู้รับ เอา
เออ
เอาเงินมาก่อน
ใส่เงิน เออ เงินอยู่ในมันใส่ถุงไว้เดี๋ยว
เป็นผู้กำกับ มึงเฮ็ดงานไปเป็นสาธิต มึงเฮ็ดไปดิ มึงเบิ่งกู
เออ ต้องเฮ็ด เออ
เรื่องที่นู่นพี่
ต้องเชื่อผู้กำกับเลย ต้องเชื่อผู้กำกับ เอาผู้กำกับเฮ็ดบ่มึง ผู้กำกับเสียไปแล้ว ผู้กำกับเสียไปแนวไหนก่อน
ย่างไป 10 บาท ซื้อขี้หมากินก็บ่อิ่ม ไอ้มึงเองใช่ไหม คักซื้อขี้หมากินกูอิ่มเอาซองให้ซองมันอุ้ยอย่าเฮ็ดไปที่ล่ะ มึงก็ได้เงินให้มัน10 บาท เงิน10 บาทซื้อ กินกูอิ่มก่อนสิไปเออมึงซองมึงก็สิดังเอาเงินให้มัน
ปูน้ำมัน
ไปเว้าเดียวโอ้ย
เอา
ซองเขาพุ่นผู้กำกับอยู่เอา
เงินซ้ำนี่
เออ เอา
เอาหมดแล้วนี่ เงินซ้ำนี่ซื้อขี่ม้ากินกูอิ่มมึงจะบ่ไปมึงให้กูบอกสักก้อนว่าสิไปหรือบ่ไปหรือมึงใจเย็น
มีถอด
เฮ้ยผ่านหมูขามนี้เลยเว้ย
นับหนึ่ง
กูว่าขาด
สองสามเทส
ตอนนี้เบาเลย
นั่งไปเลย
หลักไก่
เงินซ้ำนี่
พูดสองเขาอยู่มึงไม่ได้ สองเขาอยู่พุ่น
เอาเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
เออไม่ได้กอสอเออเด้ที่นู่นเงินซ้ำนี่มึงว่ากูมีบ่ซื้อขี่ม้ากินกูอิ่มมึงมีหลายกว่านี้บอกเท่านี้เด้อ มึงจำอะไรอยู่บ่ตอนนี้
ซ้ำนี่
ไปแห่บักญี่ปุ่นไปแห่
เจ้าหากล่องมา
เออไปแห่มึงจะไปหากล่องเขาก็ตายอยู่เลย
มึงไม่ได้กล่องก็สิจัก
มึงเนี่ยมึงเชื่อกูก็มึงกลับนี่มันยังอยู่นี่เชื่อกูกลับนี่มึงเลยไม่ได้ให้ว่าสอ
ร่างยีนะหัวหลานเลย
เอาเดี๋ยวบอกทุกคน
มึงเมาที่เราไปยังซื้อขี่ม้าที่กูอยู่ บัวซ่องเขามันสิรังซ่องมันสิรัง
เขาเสียง
เออ
เขาเสียง
หมู
หมูกินยัง
เขาสิเวียนเฮาบ่จ้า
เอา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 
เออมึงก็ย่างเลยเงินซ้ำนี่คือมึงมากูมีบ่ซื้อขี่ม้ากินกูยิ้มมึงก็บอกมึงย่างไปดิล่ะ เออบ่ตบมึงนึกมึงย่างผิดมึงผิดสาเขาเนาะ
มันนั่นเสียงเฮ็ดปากเขาเลยน่ะ
เออมึงอย่ามึงผิดสากูกลับมึงก็ย่างไปดีกูนั่งทั้งสาม
เสียงต้มหนวดเสียงฉาก
เออ
หนึ่งสองสามเทสเทสหนึ่ง
ย่างแม่ผู้ใด
มันดื่มบดเลยเย็น
เงินซ้ำนี่ซื้อขี่ม้ากินกูยิ้มมึงบ่มีบ่สิ
มึงก็เฮ็ดท่าทางเนาะมึง เออมันยัง
โอ้ยังหัวคุณมา
ซื้อขี่ม้ากิน ก็ย่างบ่ยิ้ม
ใจใจจักบาทจักบาท ป๊าด10 บาทพุ่นน่ะ เออ
ไหนล่ะปิ้งเนื้อไหม
อ๋อ
เดี๋ยว
โอ้ยหัวกูเลย
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ผ่านโอ้ย
ปิ้งเนื้อไหม
แจ้งกูละลายบ่เด้อ
โอ้ยมึงเบิ่งสองการหัวกูแดงเบิด
หลังจากที่บ้าอูเพิ่นกินอันนี้ก็
อี
หมูแล้วเพิ่นก็สิไปหาผู้สาว
มันจะไปหาผู้สาวเราบ่เนี่ย
ครับเดี๋ยวผมสิเขียนคิวให้เพิ่น
บ่แต่งหน้าแต่งตาก็ตัวเนาะ
ครับคิวเพิ่นบ่มีผู้สาวเพิ่นมาคนรอ
โอ้ยไปหาผู้สาวก็ตรงกันนี่
เดี๋ยวเขาเขียนเดียวให้ โอ้ยโอ้หัวไปดิ เดี๋ยวเพิ่นผู้สาวผู้สาวซื้อหยังก่อน ซื้อเลือดเออครับผู้สาวเพิ่นซื้อเลือด
โอ้ ปอบ
ผู้สาวเพิ่นซื้อเลือด
โอ้
โอ้ย มึงใส่แว่นนะ
ผู้สาวเพิ่นซื้อเลือด ตะกี้เขาเลยเพิ่นก็มักก็ไปถู แต่เพิ่นมักเบา โอ้โห ช่วงนี้มาเขียนอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ เดี๋ยว
มาเขียนอยู่ มาเขียนอยู่
โอ้ เขียน
บ่แม่น บ่แม่นเซาเลือด บ่แม่นเซาเลือด โอ้ย ไปหาเว้าก็ได้
เออ บ่แม่นเซาเลือด
เออ กันคนใหม่
เพิ่นสิไปหาผู้สาว
หาผู้สาวเสียงใหม่
บ้านไหนครับ
เสียงใหม่
บ่จัก แต่ว่าเพิ่นให้เขียนแต่งหน้าให้มันดูดีสักวัน
อยู่เสียงใหม่ เสียงใหม่
คุยกันว่าแฟน
เออ
โทรนัดกันอยู่บางหนึ่งอะ
เออ ผู้สาวไปซื้อหยัง ขอโทษนะกัน
จมจี
เออ จมจี
เออ
จ้า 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 เดี๋ยว
แม่
โอ้ย ทาแป้งก่อน เอาทาแป้งก่อน บ่ บ่ แป้งก่อน
เอาแป้งมาให้เพิ่นทาหน่อยครับ
โอ้ย
อ้าว บ่ได้เมาปานนั้นเด้อ
สอเก่งคิ้วกับฝนนี่ติ โอ้ย
บ่ ผมตาแป้ง
สอเก่งคิ้วกับบ่ฝน โอ้ย
เดี๋ยว
เบิ่งมา มาเนี่ย
เดี๋ยว ทาแป้งก่อน
สองเขา
เบิ่ง เบิ่ง มาเนี่ย มาเนี่ย สิเขียนให้เนี่ย
มึงก็บ่ดีซะก่อนติ
เออ
บ่ดี บ่ดี
เอา เบิ่ง เบิ่ง
บ่ดีซะก่อน
เบิ่ง ฝน ฝน ฝนไหนแล้ว
โอ้ย โอ้โห โอ้ย เห็นตัวถูกต้อง
ฝนก่อนเด้อพี่น้อง สอนบ่นี่ สอนบ่ มันตัว มันตัว
โอ้ย พ่อใหญ่รูปหล่อ ไปตั้งเสียเจ้าพ่อใหญ่รูปหล่อ
โอ้ย
หนวดบาง หนวดบาง
ฝนก่อนครับ ฝนก่อน
หนวดบาง หนวดบาง
บ่ทาแป้ง
โอ้ย หนวด ผู้สาว ผู้สาวเข้ามากันเนี่ย
เข้า เข้า เข้าบาง
อย่ายุ่งกับ เนี่ย ผมเป็นผู้จัดการส่วนตัวเขา คุณอย่ามายุ่งกับลาลาของผม ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ คุณจะมายุ่งกับลาลาของผม แล้วผมแต่งหน้าให้ลาลาผมเหรอ
เบอร์ เบอร์ อย่าเบอร์
ไม่ ผมจะแต่งหน้าให้ลาลาผม
เบิร์ด ผู้สาวก็มามีหนวด ผู้สาวก็มามีหนวด
ผู้จัดการ นี่ผู้จัดการส่วนตัว
ผมผู้จัดการส่วนตัว ผมเป็นผู้จัดการอ้ำพัชราภามาแล้ว
นี่เด้อพี่น้องเด้อ ฝนก่อนเด้อ สอเขียนคิ้ว
แต่งงาน แต่งงานตั้งแต่
ว่าเพิ่นแต่งงาน
เออ
ผมเป็นผู้จัดการอ้ำพัชราภา
โอ้ ขาดเข้า ขาดเข้าเนี่ยนี่ขาดเข้า
เนาะ เข้าบ่มีเลย
โอ้ย ไปเอาฝ่ายมากสิบินแม่ส่วนกับไก่ ส่วนกับหัว ไม่ ผมจะอ้ำ
เอาให้ ชุมวัน ชุมวันมองได้สู้
โอ้ย ในการไหน เอาท่าที่เหรอ ท่าเหรอ
ซื้อเดี๋ยว ซื้อเดี๋ยว
เดี๋ยวเตะ จะให้เว้ยมันสู้ตาย
แม่งเอ้ย คืออันนั้น คืออีเห็นเสือคือนี่ โอ้ย ไม่กรูปรอเหรอ
โอ้ย เห็นน้อยปวดมันคนเฮอลิง
ร้องเพลง ไปร้องเพลงเกาหลี
เอ้า สิขึ้น
โอ้
ที่ว่าสิขึ้นงานปีใหม่นี่
บ่อยู่ดี
บ่ ใต้ตาต้องดำจ้ะ คันดีใต้ตาต้องดำ
สอ
อยู่ไปหาอยู่ดอกนี่ เข้าแล้วท่านี่นี่
เข้า โอ้ สอเข้าบ่มี โอ้ย
โอ้ย สอมันตู้ สอมันตู้ เบิ่ง เบิ่ง
ตาเลย ใต้ตา ใต้ตาน่ะ
โอ้ย โทษนะ
สอตัวบ่แต่ง
ใต้ตา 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 จะ
ลง
ฝนสอกันนะพี่น้องนะ
มึงจะไปดองไฟแดงๆ ใส่
ฝนสอกันนะ
โอ้ย โอ้ย มึงเจ้าเรียกบ่
เบิ่ง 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 เดี๋ยว
บ่ กระเบื้อง กระเบื้องเขาน้ำไก่เลยว่ะ
เขียนตามอันนี้หน้ามาเลย อาบหอมเลยนี่
กูสิบอกอีแม่
แบบหน้าผากบ่ค่อยชัดนะ แบบต้อง
เอาเข้านะ เอาเข้าคือสอนหลับ
เข้าแน่ เข้าแน่
โอ้ย
ผมบ่มี ผมบ่มี ผมบ่มี
ใต้ตาเลยตี้ ใต้ตาเลยตี้
ใส่ผมเลยตี้ ใส่วิกแน่ ใส่วิกแน่ สอ
ต้องลำ
สอใส่วิกแน่
เออ เหยียบตีนกู
พอ พอแล้ว พอแล้ว จำนี่ผู้สาวก็มักแล้ว
สอใส่วิกแน่ ใส่วิกแน่
จำนี่ผู้สาวก็มักแล้ว
เดี๋ยวคิ้วกูล่ะ
เออ คิ้ว โอ้ย คิ้วบ่มี
ใส่เลย บักห่าต้มไล่ใส่อีก
บักห่า สอเขียนคิ้ว
เอาใต้ตาเลยตี้
บ่เอาอันนั้น เบิ่งแต่จอนก็พอแล้วพี่น้องเด้อ
นี่เด็ก
จอนจัด
ใต้ตาเนี่ยเด็ก ไอ้เด็ก เอาใส่ใต้ตานี่จะต้องดำเลย
ลาล่าแม่นี่ลงสั่ง โอ้ย ลาล่ายังเอาไง เอาลาล่ามานั่งใหม่ เอาลาล่ามานั่งใหม่ เอาดิเราลาล่าเนี่ย
ผู้จัดการ ผู้จัดการดูแลเลย ผู้จัดการ
ไอ้เด็กใต้ตา ไอ้เด็ก
โอ้ อันปัตตานี ปัตตานีถู อันนั้นปัตตานี ปัตตานีทีนะ ปัตตานี ปัตตานี กึด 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 ไป
ผู้สาวจงมาจงหลงไปบ่
กูว่ามันนี่กูบ่ใส่ไว้ดอก
รู้อยู่แหละ ต้องรออะไรเว้ย
โอ้ ขี้นี่ ทำไรยังไงเนี่ย ข้างหัวกู
รอครับ
น่า
เอ้า ขึ้นเวที ขึ้นเวที
เอาขึ้น เฮ็ดคือสาธิตมันเลย
เปิดเพลง เปิดเพลง เดี๋ยวนะ เปิดเพลงก่อน
อีบวชมานี่เสื่อมเบิดอ่ะ
แม่น
เอาใต้ตา ใต้ตา ใต้ตา
เอา เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่ง
ส่องเขา
โอ้ย ผู้สาวบอกว่าผ่านว่าซั่น
ฮะ
ผู้สาวบอกว่าผ่านเด้อ
มีคิ้ว มีหนวด มีเครานี่ โอเคแล้วว่าซั่น
หันหน้ามานี่ หันหน้ามานี่
อู้ แต่ว่าอยู่ในกล่องคือหล่อแม่นแต่ว่า
โอ้ย พุ่นเลยอะ
แก้ว โอ้ ดูดู
กวนตีนบ่
เออ
ถ้าไผมักคนกวนตีน มาหาบอกนี่ล่ะ
แน่
แจ๋ว แจ๋ว สุดยอด
เออ
ไม่กวนตีน ไม่ต้องผ่านมา
เออ
ว่าซั่น
เอาเฮ็ดคิ้วไหม
เอา
สองไปเฮ็ด บ่ ไปเขียนคิ้วไหม กูจะจับก่อน เอา
มีส่วง บ่มีสิส่วง
พี่น้องครับ สาธิตมาแล้วครับเนี่ย สาธิตมา
ยูทูบเบอร์หลายเลยเว้ย
ให้แบบสาธิตเด้อ สวัสดี สวัสดี
ผู้จัดการ ผู้จัดการ คิวบางไป คิวบางไป
บ่
เอาใส่ตาได้ จิ้วใส่ขอบตานั่น
สาธิต สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนี่ย สาธิต
เด็กเขียนใส่ขอบตาเด็กตัวดำ
สาธิต สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนี่ย
ลูกคนนี้ได้
ไผมีหัวอาหารงัว หัวอาหารไก่ เอามาให้เด้อครับ ผมบ่ได้กลับ บ่ได้กินห้ำมา 3 มื้อแล้วครับ จ่อยบ่ล่ะสาธิต
เอา พอ พอแล้ว พอแล้ว คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ปิดคลิป ปิดคลิปซะ
สวัสดีครับ ปิดคลิปแล้วครับ ปิดคลิปแบบเป็นทางการ เว้าแบบธรรมดา แบบเว้าแบบคนมองเฮาธรรมดา
เอา เว้า
สวัสดีครับ ปิดคลิปแล้วครับ
ขอโทษ ขอโทษ
ขอโทษ แต่ว่า
สาธิตมานำ
สาธิต แต่ว่าคนนี้เดินปราบเด้อครับเด้อ
สาธิตเบิ่ง สาธิต
คือเล่นกันม่วนๆ เล่นกันม่วนๆ บ่ได้อันนั้นหยังดอกครับ
สาธิตเพิ่นเป็น FC ผม ผมก็เลยอยากเฮ็ดคือเพิ่นเว้าไปที่แบบ
เพราะว่า
ผม FC เพิ่น
เออ
ผมเป็น FC เพิ่น วันนี้ผมก็เมาเหมือนเดิม
ใส่
ครับ
ไปซะหน่อย
แล้วก็ขอโทษไว้เจ้านี่ก็ปราบมันเด้อครับเด้อ
โอเค แบบมันม่วน
ขอให้
เฮ็ดแบบ
เฮ็ดลูกหยังก็เอิ้น
ให้ลูกในบ้าน ให้บ้านในสวน
ลูก
ในบ้าน บ้านในสวน
บ่มีเงิน
เออ ไอ้ผม
เอาที่ผมไม่มา ผมเฮ็ดม่วนๆ บ่ได้ล่วงเกิน บ่ได้ เป็นแค่
การแสดงเพิ่น
บ่ได้ถือว่าสิล่วงเกินหรอกครับ
อันนี้ให้
บ่ได้เลียนแบบเพิ่น
ครับ เลียนแบบม่วนๆ นั่นคือ
เป็นคัฟเวอร์ เป็นคัฟเวอร์แบบม่วนๆ ซื่อๆ ครับ
ม่วนๆ ครับ
ผมมักเพิ่น ผมฮักเพิ่น
ผมฮักเพิ่น
บ่ชื่อ บ่ชื่อไอ้สาธิตเนี่ยบ่
เป็น FC ผมเลย
FC ในดวงใจ
ใจผมเลย
ในดวงใจ
ไอ้สาธิตก็คือ ไอ้ในมือเพิ่นสู้ให้เบิ่ง คือว่าใช่สาธิตเนี่ยบ่ ว้าย แจ๋ว
อ้าว ปิดคลิปนะ
ฟ้าเลย ฟ้าปิดคลิปครับ
ฝากกดแชร์ดิ ฝากกดแชร์ดิ
ฝากกดไลค์ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ช่องบ่าวเล็ก ผมก็บอก มันก็เต้นอยู่ ฝากกดไลค์
กดไลค์ กดแชร์
กดซับสไครบ์
กดซับ
กดไลค์ กดไลค์ กดไลค์
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องบ่าวเล็ก
กดซับสไครบ์บ่าวเล็กนะครับเด้อ
ช่องเล็กไทบ้านอะไรก็ได้
เออ ซับสไครบ์ครับ ค่าซับสไครบ์ก็ได้ครับ
เออ ฟ้อน ฟ้อนเนี่ย
ครับ ครับ เอา ลา ลาเลย ลาเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฟ้อนเนี่ย ฟ้อน